เฉาก๊วยเธอเป็นคนที่คิดเองทำเองไม่ฟังใครเลย เธอเรียนไม่จบเพราะเธอมีแฟนก่อนที่จะขึ้นปีหนึ่ง ทำให้เธอได้อยู่คอนโดกับแฟน พอผ่านไปสองเดือน เธอก็รู้สึกแปลกๆ เพราะประจำเดือนเธอไม่มาหลายเดือน แล้ว แล้วในวันหนึ่ง เธอก็จับได้ว่าแฟนของเธอมีชู้ ทำให้เธอกับแฟนเธอทะเลาะกันอย่างรุนแรง ทำให้แฟนเธอไม่พอใจเป็นอย่างมาก และก็นี่แหละค่ะ ทุกคู่ก็ต้องเป็นแบบนี้ เหมือนทุกคู่แหละ ทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องเลิกกันจนกระทั่งได้ห้าเดือน เธอก็รู้สึกว่าท้องของเธอนั้นโตขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เธอคิดว่าตัวเองท้อง เธอจึงไปหาหมอ เพื่อได้ไปขอที่ตรวจครรภ์ พอเธอได้ที่ตรวจครรภ์ เธอตกใจกับถึงกับล้มลงพื้น เพราะมันขึ้นสองขีด แต่เธอก็ต้องทำใจ พอถึงวันคลอด เธอก็รีบนำลูกกลับบ้าน ก็พบว่าไม่มีใครอยู่บ้านเลย พอเธอเปิดดูกระเป๋าตังค์ เธอก็ไม่มีเงินสักกบาทเลย เธอจึงตัดสินใจเอาลูกลอยไปตามน้ำ พอหลังจากผ่านไปสามเดือน เธอก็เกิดอุบัติเหตุโดนรถชน พอเธอตายไป เธอก็ได้ไปเป็นเปรตในที่สุด ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่อง Nadir Channel อยากให้เล่าเรื่องผีอะไร คอมเมนต์มา ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย